ฮัลโหลโยดูจบแล้วมาคุยกันวันนี้จะมารีวิวเมาส์มอยหนังเรื่องนี้ครับ Resident Evil Welcome to Raccoon City ผีชีวะปฐมบทแห่งเมืองผีดิบ เพื่อนๆคนไหนดูแล้วก็มาระบายความรู้สึกกันได้เลยนะฮะ รู้สึกยังไง หลังจากบ้านเราเลื่อนฉายไปรอบนึงนะฮะ ในที่สุดก็ได้ดูกันจนได้นะฮะ ก็เป็น Resident Evil ฉบับ reboot ใหม่ ที่หลายคนรอคอยเลยก็ว่าได้นะฮะ หลังจากฉบับเก่าของ Paul W.S. Anderson ที่สร้างมาถึง 6 ภาคเนี่ย พาออกทะเลจนสร้างความเจ็บปวดให้แก่แฟนๆเกมตัวยงไม่มากก็น้อยนะฮะ ระหว่างดูยังจำความรู้สึกกันได้ไหม โดยหนังเวอร์ชันนี้ครับ จะได้ผู้กำกับอย่างโจฮันเนสโรเบิร์ตครับ เขาคนนี้เคยกำกับ 47 Meter Down Uncaged กับ 40 Meter Down ภาคแรกนะครับ และก็ The Stranger Prey at Night ปี 2018 ด้วย เป็นผู้กำกับที่ถนัดในเรื่องของหนังสยองขวัญและระทึกขวัญซะด้วยนะ มาถึงความรู้สึกส่วนตัวกันก่อนแล้วกันนะครับว่ารู้สึกยังไงหลังดู <laughs> ส่วนตัวนะครับสำหรับผมเนี่ยต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมเนี่ยก็เป็นแฟนเกมของ Resident Evil คนหนึ่งนะฮะแม้ว่าจะไม่ได้เล่นทุกภาคนะ แต่ก็ติดตามเนื้อหาเรื่องราวเกมพอสมควรนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นแฟนตัวยงอะไรมากมาย แต่แบบก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหภาคนี้กลับมาทำใหม่ทั้งทีเนี่ย มันก็ต้องมีอะไรที่แบบว่าแฟนๆเกมอะเนาะหวังกันเป็นธรรมดาแหละครับ อยากให้ภาพยนตร์เนี่ยมันกลับเข้าฝั่งนะ เอาเรื่องราวของเกมมาทำแบบเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยให้มันรู้สึกเฮ้ยใกล้เคียงกับเกมมากที่สุดอะไรอย่างงี้สักทีนะหวังว่าเป็นแบบนั้นนะ ซึ่งต้องบอกว่าความรู้สึกเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า เป็นหนังที่ให้อารมณ์ก้ำก้ำกึ่งกึ่งมากนะระหว่างดู ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะรู้สึกยังไงเหมือนกันครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะฮะเพราะว่าตลอดเรื่องเนี่ยมันก็จะมีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบผสมปนเปกันไปแบบแปลกๆนะ <laughs> ใครเป็นแบบนี้บ้าง แต่ถ้าเอาไอ้ชัดนะถามว่าโดยรวมเนี่ยเป็นยังไงนะเหมือนจะออกไปในทางไม่ชอบเยอะกว่าชอบนะสักนิดนึงแล้วกันนะเรื่องนี้นะไม่รู้ว่าใครคิดยังไงนะแต่ส่วนตัวดูแล้วแบบมันเหมือนหนังเกรดต่ำแบบแปลกๆไงไม่รู้นะโอ้โหอุตส่าห์สร้างออกมาใหม่ จะเอาไปทับถมเวอร์ชั่นของพอลซะหน่อย แต่พอออกมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่วินยังไงก็ไม่รู้นะ มาแยกพูดวิเคราะห์ส่วนต่างๆกันต่อนะ องค์ใหญ่ๆในหนังนะว่ารู้สึกยังไงนะครับ 1. เอา part เนื้อเรื่องเนื้อหาก่อนบทก่อน รู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนื้อหาเนี่ยจะเล่าไทม์ไลน์จากเกมช่วงภาค 1 กับ 2 นะฮะ ตรงนี้ผมโอเคนะ เพราะมีความรู้สึกเลยว่าหยิบจับเนื้อหาเกมของทั้งสองภาคมายำรวมกัน แล้วก็เล่าออกมาเป็นเหตุการณ์คู่ขนานกันได้ค่อนข้างดูดีเลยนะ เหตุการณ์ทีมบราโวบุกคฤหาสน์สเปนเซอร์กับเรื่องราวที่กรมตำรวจของลีออนกับแคลร์เนี่ย สองเหตุการณ์เนี่ยมันเล่าสลับกันไปสลับกันมาที่แบบว่า ทำให้คนที่เคยเล่นเกมเนี่ยแล้วก็ติดตามเนื้อหาเนี่ยจะพบว่าหลายสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างมีอะไรที่ service กับคนเล่นเกมอยู่ไม่มากก็น้อยนะ คล้ายๆเลยนะ อารมณ์คล้ายๆเกมอยู่ คือแบบมันอาจจะไม่ได้แบบตรงแบบต้นฉบับเกมเป๊ะๆมันก็ต้องมีดัดแปลงกันบ้างอันนี้เข้าใจนะในเวอร์ชันของหนังไม่มีเรื่องไหนที่แบบว่าเดินได้แบบเป๊ะมากมายขนาดนั้นหรอกเนาะแต่หลายๆอย่างที่อิงมาเนี่ยใช้ได้เลยนะ คือพูดง่ายๆเลยว่าเรื่องราวเนี่ยไม่มีความใกล้เคียงกว่าของไอ้เวอร์ชันพอลนั่นแหละที่ดัดแปลงเยอะไปจนแบบออกทะเลไปเลยนะฮะรวมไปถึงสิ่งหลายๆอย่างที่เราได้เห็นนะทั้ง costume เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันแบบให้อารมณ์แบบเอ้ยมาจากเกมเว้ยอะไรอย่างงี้นะแต่จุดเสียก็พอมีนะครับกับสิ่งไอ้ที่ดัดแปลงมานั่นแหละอันนี้น่าจะทำให้รู้สึกว่ามันมีบททะแม่งทะแม่งอยู่บ้างนะครับบางฉากก็รู้สึกแปลกๆนะคงต้องเปิดใจรับไอเดียของคนเขียนบทหรือว่าผู้กำกับในหนังเรื่องนี้สักนิดนะแล้วจะไปได้นะถึงจะไปได้อะไรประมาณนั้นนะฮะกับเนื้อหาที่ส่วนตัวเสียดายนะในเรื่องการยำของภาค1ภาค2เข้าด้วยกันเนี่ยของเกมเนี่ยมันดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเล่าห้วนๆแล้วก็แบบขาดรายละเอียดไปนิดนึงนะถ้าใครไม่ได้เป็นแฟนเกมเนี่ยคงจะรู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้ Resident Evil Welcome to Raccoon City เนี่ยดูไม่ค่อยมีเนื้อหาอะไรเลยอะนั่นแหละครับเสียดายนิดๆนะเวลามันน้อยด้วยนะครับต้องเน้นฉากสยองขวัญเป็นหลักนะ 2. เรื่องนักแสดงครับตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดใหญ่ๆเลยเนาะและเป็นส่วนสำคัญเลยนะที่อาจถึงขั้นตัดสินได้เลยว่าหนังที่ทำจาก live action จากเกมเนี่ยจะผ่านหรือไม่นะฮะเพราะว่าถ้าใครเคยเล่นเกมมาเนี่ยก็ต้องการนักแสดงที่แบบว่า casting มาแล้วก็ใกล้เคียงกับอารมณ์เกมเนาะมันถึงจะ perfect นะฮะในเรื่องของ live action ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ work นะแม่งน่าจะดีก็ดีทั้งหมดไปเลยสิทำไมต้องแบบว่าเอาบางคนมาแบบแหวกเลยอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบว่าเสีย mood เหมือนกันนะตัวหลักๆที่โอเคหน่อยนะที่แบบว่าพอไปไหวแล้วก็ใกล้เคียงอย่างคายาสโคเดลาริโอนะแสดงเป็นแคร์เรดฟิลอันนี้ได้นะผมว่าโอเคมาดเมิดนี่ทรงผมแล้วก็มาใส่เสื้อผงเสื้อผ้าได้อยู่ร็อบบี้แอเมลเป็นคริสเรดฟิลอันนี้ก็ได้นะโครงหน้านี่ได้นะครับใช้ได้เลยทอมฮอปเปอร์เป็นเวสเกอร์นี่ก็พอโอเคแล้วโอ้โหคล้ายอยู่3คนเนี้ยผ่านนะไม่ถึงกับใช่แต่ feel หามาได้ใกล้เคียงอยู่แต่อีก2คนสำคัญของแฟรนไชส์เกมนี้อย่างลีออนนะฮะที่รับบทโดยเอวานโจเจียกับจิลวาเลนไทน์นะครับที่แสดงนำโดยฮันนาจอห์นคาเมน2คนนี้รับบทได้ครับ โอ้คือต่างกันแท้อันนี้ผมไม่ได้เห็นจากข่าวหรือว่าดูตัวอย่างก่อนสักเท่าไหร่นะผมดูหนังเลยก็ตกใจเหมือนกันนะครับซัดลีออนเป็นขวัญใจของคนเล่นเกมหลายๆคนนะในเรื่องนี้เป็นลีออนสายเขียวเฉยเลยผมหยิกยาวหนวดเคราเฟิร์ม <laughs> แถมซื่อบื้อเกินเหตุอีก แม้จะเป็นตำรวจหน้าใหม่แต่กลายเป็นไอ้เฟ้อฟ้าไปซะอย่างนั้นนะครับส่วนจิลนี่ก็แบบว่าเฮ้ยไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่จิลอ่ะอะไรอย่างนี้เลยนะดูไปเนี่ยสองตัวนี้ fail เลยแล้วก็ทำให้แบบว่าระหว่างดูเนี่ยมันเสียอารมณ์ไปเลยนะแม้ว่าหลายๆคนจะ casting มาได้ดีแต่บางคนทำให้แบบว่าไม่ใช่ Resident Evil อะอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ 3. พูดถึงความสยองขวัญนะอันนี้คือได้นะหลายๆฉากให้อารมณ์ลุ้นระทึกดีดูไปก็มีสะดุ้งบ้างหรือว่าให้อารมณ์สยองขวัญไม่น้อยนะครับเพลงบรรเลงก็บิ้วแจ่มดีนะฮะจุดๆนี้ผู้กำกับเนี่ยคงต้องการให้อารมณ์เนี่ยลุ้นคล้ายๆกับเวอร์ชันเกมแน่ๆเลยนะฮะภาค1ภาค2เนี่ยก็จะอารมณ์คล้ายๆอย่างเงี้ยนะ จุดอับจุดมืดแผนกล้องอะไรเงี้ยค่อนข้างโอเคนะลูกเล่นนะชอบช่วงไปบุกคฤหาสน์สเปนเซอร์มากอะเสียดายนะถ้าเล่าแบบว่าภาคหนึ่งเน้นๆน่ะเน้นการเอาชีวิตรอดในคฤหาสน์นี้หนักๆหน่อยเนี่ยน่าจะสนุกกว่านี้นะแม่คริสกูรอดไม่โดนกัดได้ยังไงเนาะซอมบี้มารุมนะแต่คนอื่นนี่ไม่รอดหมดเลยนะ 4. จุดที่ผิดหวังอีกจุดหนึ่งก็คือฉากแอคชั่นครับแม้ความหลอนความน่ากลัวเนี่ยจะทำได้ดีแล้วเนี่ยแต่ไอฉากบู๊เนี่ยแม่งเอ้ยไปไม่สุดผมรู้สึกว่าไม่มีฉากไหนได้อารมณ์ลุ้นหรือว่ามันเลยนะอันนี้เข้าใจผู้กำกับอยู่นะครับว่าคงอยากให้ดูเป็นหนังสยองขวัญแบบเต็ม steam นะไม่ค่อยเน้นจุดนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าเกมภาค1ภาค2มันก็อารมณ์นี้นะ feel นี้นะไม่ได้แบบว่าเป็นหนังแอคชั่นระห่ำยิงซอมบี้แหลกนะแต่ถ้าให้มาคิดนะความเอาใจช่วยหรือว่าความสนุกแม่งเวอร์ชันของพอลเนี่ยยังไปสุดกว่านี้อีกนะเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่การยิงซอมบี้หรือว่าฉากบู๊เนี่ยมันจะดูแบบว่าอยู่ในมุมอับๆแล้วก็เป็นแบบมืดๆไม่ได้โชว์ให้เห็นอะไรมากมายอ่ะเลยดูไปมันก็เลยมันไม่สุดสักอย่างนั้นนะฮะแม้กระทั่ง boss fight กับวิลเลียมเบอร์กินส์ที่ฉีดไวรัสเข้าไปแล้วก็กลายร่างมาแบบสู้กันแบบง่อยๆเหมือนทำมาแบบจบๆไปอะไรอย่างเงี้ยจบไวๆซะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบเอ้ยเนาะทื่อๆให้อารมณ์หนังเกรดต่ำแปลกๆนะฉากแอคชั่นนะส่วนตัวนะ 5. รวมไปถึงไม่ชอบพวก CG ในเรื่องครับเริ่มตั้งแต่เอฟเฟกต์ระเบิดนะฮะโอ้โหที่ดูลอยๆปลอมสัตว์เลยทำให้ดูเป็นหนังเกรดต่ำไปอีกอันเนี้ยรวมไปถึงซอมบี้ในเรื่องที่ makeup เนี่ยดูจะใช้ CG พยายามไม่เหมือนเกมจนมากเกินไปจนทำให้รู้สึกว่ามันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้วะคือถามว่าตรงเนี้ยเป็นข้อดีไหมที่ซอมบี้มันอารมณ์คล้ายเกมดีนะแต่เฮ้ยนี่มันเวอร์ชั่นคนจริงมันน่าจะปรับมาหน่อยนะครับดูจากหนังซอมบี้เรื่องอื่นเนี่ยเขา makeup หรืออะไรต่างๆมันเหมือนซอมบี้จริงๆนะให้อารมณ์เหมือนผีดิบเดินได้แต่อันนี้มันเหมือนซอมบี้เกมอะที่มาแสดงร่วมกับคนจริงอะไม่ต้องพูดถึงพวกตัวแปลกๆในเรื่องนะฮะที่โผล่มาที่ใช้ CG อย่างหมาซอมบี้อย่างลิกเกอร์อย่างเบอร์กินตอนแปลงร่างคือแบบมันเป็นเหมือน CG เกมหรือแอนิเมชันยังไงอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยโอนะตรงเนี้ยผมไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเนียบแนบเนียนกับคนแสดงยังไงไม่รู้นะก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับบ่นเยอะเหมือนกันนะสรุปเป็นการ reboot ที่เหมือนจะดีนะครับแต่บางส่วนมันก็มีส่วนขัดใจมากเลยนะถ้าให้พูดเนี่ยโอ้โหมันจะรู้สึกว่ามันก็ดีแต่มันรู้สึกว่ามันขัดใจแบบหลายๆอย่างนะผมอาจจะสับแล้วก็พูดไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าคนดูแล้วก็เคยเล่นเกมมาจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่น่าจะบางคนอาจจะชอบก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเห็นส่วนตัวใครส่วนตัวมันนะฮะคะแนนที่ผมให้นะโดยรวมผมให้ไป แทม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 5 เต็ม 10ครับแม้จะออกไปในทางไม่ชอบเยอะกว่าชอบแต่อารมณ์เนี่ยถ้าตกไป4คะแนนเลยแบบมันเรียกว่าแย่เนี่ย มันยังโหดร้ายเกินไปกับหนังนะผมให้อารมณ์กลางๆแล้วกันดูได้เพลินๆนะฮะอยู่ในกึ่งกลางนะระหว่างความชอบกับไม่ชอบนะสองอย่างนะมันยังมีบทบางส่วนที่ไม่ชอบแต่ไอ้ความสยองขวัญหรือความใกล้เคียงกับเกมก็ยังชอบอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะมันได้อารมณ์เกมเนาะ แต่ความสนุกเนี่ยมันยังอยู่กึ่งๆกลางๆนะไม่รู้สิอาจจะหวังมากเกินไปด้วยนะฮะแม่งเอ้ยอุตส่าห์ทำใหม่ทั้งทีแล้วอ่ะ แม่งอะไรวะอารมณ์มันแบบแปลกๆแล้วเดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่นของ Netflix ที่ทำเป็นซีรีส์อีกนะฮะไม่รู้ว่าแฟรนไชส์นี้จะถูกจับมายำอีกกี่ครั้งนะฮะในเวอร์ชัน Netflix เนี่ยก็น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการ casting ตัวละครเหมือนกันอย่างเวสเกอร์เนี่ยเป็นคนผิวดำอย่างเงี้ยมันแหวกไปเลยอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาทำให้เหมือนเกมนะแปลกเหมือนกันนะฮะขอคุยสปอยเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับประเด็นแรกนะลิซ่าเทรเวอร์นะครับใส่มาเป็น flashback ว่าเป็นเพื่อนในวัยเด็กของแคร์นะฮะที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าซึ่งลิซ่าเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่เป็นปริศนามากเลยนะแบบน่ากลัวมากเลยอ่ะเหมือนผีเลยนะเหมือนแบบใส่มาเนี่ยเพื่อแบบว่าวันที่แคลร์กลับมาในปัจจุบันนะเนาะแคลร์กลับมาที่สถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าที่เขาเคยอยู่นะคะแล้วได้เจอกับลิซ่าเทเวอร์ลิซ่าเทเวอร์นี่ก็แบบช่วยปราบลิกเกอร์ แล้วก็อุตส่าห์แบบว่าหาทางให้แคลร์กับลีออนเนี่ยได้ไปคฤหาสน์ของสเปนเซอร์ทางลับอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองนะบทใส่มาแค่นี้เองนะ <laughs> อุตส่าห์ปูมาโอ้แล้วลิซ่าเทเวอร์อาศัยอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตลอดมาเลยวะเนี่ยเขาออกไปหมดแล้วนะคุยประเด็นต่อมาแป๊บนึงนะฮะคุยตอนจบนะครับหลังจากพวกตัวเอกนั่งรถไฟหนีจากคฤหาสน์สเปนเซอร์ปราบบอสเบอร์กินโดยลีออนเนี่ยยิงบาซูก้าใส่แล้วก็ตายแล้วแรคคูนซิตี้ก็พินาศนะฮะ แผ่นดินไหวยุบพังทั้งเมืองเลยนะฮะเหมือนมีระเบิดใต้ดินตอน6 โมงเช้านะจุดนี้มันคือไทม์ไลน์ตอนจบของเกมภาค3เมื่อเปล่าวะที่แรคคูนซิตี้เนี่ยโดนนิวเคลียร์ลงนะฮะใช่ป่ะแต่ในเวอร์ชันหนังเนี่ยปรับเปลี่ยนมาเป็นเหมือนโดนระเบิดใต้ดินแล้วก็แผ่นดินระเบิดยุบไปถ้าใช่นี่แบบว่าหมายความว่าในหนังเนี่ยเวอร์ชันเนี้ยจะเล่าข้ามเรื่องราวของจิลที่เอาตัวรอดในเกมภาค3ไปเลยสินะสมมุติถ้ามีภาคต่อเนี่ยก็จะไม่มีเรื่องราวของจิลในส่วนนี้นะครับใช่ป่ะสรุปว่าใช่ป่ะเพื่อนๆรู้ไหมก็ลองบอกเข้ามาหน่อยนะถ้าเป็นแบบนี้ก็เหมือนเล่าข้ามแบบเราก็ไม่ได้เห็นมิสเตอร์เอ็กบอสจากภาค2แล้วก็เนเมซิสบอสจากภาค3มาดิอย่างเงี้ย บอสคลาสสิกทั้ง2ตัวเหมือนจะข้ามไปเลยนะหรือไม่ก็อาจจะมาโผล่ในภาคหน้าแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเกม 2-3 แล้วอะไรอย่างนี้นะมันอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับอาจจะต้องมีนะเนเมซิสอ่ะมันคลาสสิกขนาดนั้นนะต้องมาสักภาคเหรอวะและนี่คือตอนจบที่ผมหักคะแนนฮวบๆเลยเหมือนกันนะคือในใจตอนแรกเนี่ยกะจะให้สัก6คะแนน 6.5 อะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ๆเนี่ยหนังตัดจบแบบห้วนๆแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่ารับบทได้จริงๆนะฮะรับไม่ได้ยังไงไม่รู้กำลังพอไปไหวกำลังสนุกแต่แบบเฮ้ยตัวละครทั้งหมดที่รอดตายเนี่ยเดินออกมาจากอุโมงค์เรียงหน้ากระดานกันเท่ๆแล้วก็ตัดจบไปเลยซะอย่างนั้นนะ <laughs> ไอ้ห่าอะไรกันเนี่ยฟาวเลยผมแม่งรู้สึกว่า ฟาวยังไงไม่รู้ก็เลยให้แม่ง5ไปเลยพูดถึง end credit มีด้วยเว้ยเฮ้ยหนังเรื่องนี้นะครับเป็นฉากของอัลเบิร์ตเวสเกอร์นะครับหลังจากที่น่าจะตายนะฮะหลังจากโดนยิงนะแต่เขาไม่ตายนะฮะ สะดุ้งตื่นออกมาจากถุงศพนะครับแล้วก็แบบเวอร์เฮ้ยทำไมไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะเขาได้เจอกับตัวละครสำคัญอีกตัวนะฮะในแฟรนไชส์ของ Resident Evil ก็คือเอดาครับเหมือนเอาแว่นมาให้เวสเกอร์ใส่และเวสเกอร์เนี่ยก็คือแบบพอใส่แว่นเนี่ยก็คือเวสเกอร์ที่เราได้เห็นในเกมนั่นแหละฮะมาชอบใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยก็อารมณ์ประมาณใบ้ว่าเวสเกอร์ยังไม่ตายแล้วก็มีภารกิจอะไรที่ต้องทำกับเอดาต่อไปนะครับคล้ายๆเกมนั่นแหละฮะแต่พอได้เห็นเอดานะ casting มาแปลกๆเนี่ยไม่ค่อยเข้าตาสักเท่าไหร่เลยนะฮะรู้สึกว่านักแสดงจะชื่อลิลี่เกานะครับเป็นนักแสดงชาวจีนนะคือทรงนี่ยังไงไม่รู้แต่ยังไงก็ถ้าได้เห็นภาคหน้าอาจจะเหมือนเอด้าก็ได้ต้องรอดูนะก็นี่แหละครับเป็นการรีวิวแล้วก็บ่นสไตล์บ้านๆนะใครดูมาแล้วก็ลองมาพูดคุยกันได้ว่าชอบหรือไม่ชอบความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกันไปไม่ว่ากันนะครับคนเรานี่ความเห็นไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะผมอาจจะบ่นเยอะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่กับรีวิวหนังเรื่องหน้านะฮะชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเด้อวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย